สวัสดีครับ เรามาดูนี่นะครับ ตัวอย่างของพืชที่เกษตรกรได้เอามา ให้ตรวจนะครับ อาการของถั่วฝักยาวนะครับ จะมีอาการใบเหลืองด่างนะครับ แล้วก็บิดหงิกงอนะครับ จะเป็นตั้งแต่โคนจนถึงยอด อาการอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าโรคไวรัสนะครับ ในถั่วฝักยาวนะครับ นะฮะ ไวรัส ในถั่วฝักยาวครับผม อาการนี้เกิดจากการที่มีแมลงประเภทปากดูดนะครับ เช่นเพลี้ยไฟ เพลี้ยกระโดด เพลี้ยจักจั่นดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ และมาปล่อยเชื้อนะครับ เข้าสู่พืช พืชก็แสดงอาการใบด่างบิดหงิกงอนะครับ อาการนี้นะครับ ถ้าเป็นมากๆระบาดมากๆจะเกิดในฝักด้วยนะครับ ฝักก็จะมีอาการด่างเช่นกันนะครับ จะทำให้ผลผลิตเสียหายถึง 80% นะครับ แมลงพาหะ จำพวกเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่น แมลงหวี่ขาวนะครับ ตัวสำคัญมากเลย เกษตรกรต้องหมั่นตรวจแปลงนะครับ เช็คแมลงจำพวกนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการระบาดและมีการถ่ายทอดเชื้อจนเกิดโรค นะครับ ไวรัสในถั่วฝักยาวครับผม สวัสดีครับ